นี่พ่อ
ครับแต่ไข่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ตัวคุณก่อนที่ช่วงเนาะ
ครับผมมัน
ตั้งได้พ้อกัน
โอ้ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเฮาอากาศร้อนนะครับผม
ปานบังคับมาเนาะ
ครับผม
<laughs>
คนคือมาเห็นหน้าผมคักแท้เนาะมื้อนี้มา
ผู้มัน
ยังว่า
เจ้า
โอ้ไปไสมาไสปกติปลอมโตเด้พ่อ
ผู้เลี้ยงกล้วยมาเนี่ยเห็นหลายมื้อเนี่ย
ครับผมครับผม เอาเพื่อบ่เสียเวลาเนาะพ่อ
ครับผม
อันมาได้ไสอันแม่นี่ครับ
แม่นี่ก็กล้วยอยู่กับบ้านเฮานี่แหละครับ
ผมเห็นที่แรกผมว่ามูล่าแหม
ครับบ่ครับผมบ่มูลาครับผมเป็นกล้วยบ้านใหญ่ธรรมดากล้วยบ้านเก่าครับพุ่น
บ่แม่นนะครับ ครับผม ควายบ้านเราเก่าเนาะ
ครับพุ่นขาเพิ่น
พุ่นล่ะ โตใหญ่แท้เด้พี่น้องเฮา แต่ว่าคือทรงเงาแท้
เอาอยู่ครับได้7 เดือนกว่าแล้วเด้ 8 เดือนแล้วเจ้าของเราว่าเพชรอลังการครับ
7 เดือนแม่นหยังล่ะอยู่ในท้องเพิ่นนั่น โอ้เพชรอลังการล
ลูกเงินอุทัยู
กป๋าเงินอุทัย
แมนครับผม
หลานปู่เงินอุทัยอยู่ในนี่ครับพี่น้อง
ครับนี่ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
7 เดือน
7 เดือนที่เข้า8แล้วครับ
โอ้เพิ่นจักโตแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นในตัวที่3ในท้องนี่แหละครับ
อ๋อครับผม
แม่นครับ
มาเบิ่งไปเขาแก้วพุ่นเด้แม่เรานี่เห็นบ่นี่เหลี่ยมม่องๆอยู่นี่เห็นบ่นี่
ครับ ฮู้ครับ
บ่ได้ตัวเด้พี่น้องนั่นน่ะ คันเพิ่นบ่เอาตะไบฝน
<laughs> โอ้ยว่าได้ตรงแต่งแหละครับกล้วยเดิมๆรถนี่แหละนะครับผม
<laughs> เออ ครับผม <laughs> คันใจเอาปานนั้นก็ให้โลดเนาะ
ครับผมแม่นครับ
เอาตะไบฝนไปเขานี่แหม
เป็นตะเลี่ยงครับแม่ใหญ่
ครับผม
อัง
โอ้ย นอนได้เช้าเด้พี่น้องเฮา
ครับ กล้วยเบอร์นี่ว่ามันธรรมดาเด้คุณก่อนทุกมัน
นี่ขวัญสองทางใส่แว่นตาเลยสองดอกนี่เห็นบ่นี่โอ้แม่เราเงาแฮงเด้พ่อนี่
ครับ ครับกล้วยเบอร์นี่ว่ามันธรรมดาเด้คุณก่อนแต่ก่อนเนี่ยครับ
เอาเราเข้าห่มดีๆเด้อครับผมพุ่นล่ะเรียกกิน
เรียบกระไร
กำไรเก่ามาหน้าหลัง ลูกเราสองตัวพ่อสิฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
เป็นตัวผู้แรกครับแล้วก็ตัวแม่เพิ่นบ่ให้มานี่ครับเพิ่นให้แต่แม่เพิ่นเลย
อ๋อลูกตัวแม่นี่ตัวที่สองเนาะ
ครับมีความจำเป็นเพิ่นเลยขายแม่มันออกเอาลูกมันไว้ครับ
ป๊าดเป็นแต่ตัวใหญ่แฮง
ลูกตัวที่สองนี่เป็น ลูกของ
ครับ
ไอ้กวางเง้าเป็นพี่ไส้เป็น
ลูก กองเหย้า
กวางเง้าชื่อว่ากวางเง้าโป่งล่างชื่อมันของนายกคือเก่าล่ะแต่ตัวแรก
อ๋ออยู่นำกัน
ครับแต่ตัวแรกครับ
ของไอ้กองเหย้าบัดนี้มาใส่ไอ้เพชรอลังการ
ครับผมตัวนี้ใช้เพชรอลังการครับ
<laughs> อีกมาตัวหนึ่งก็สิว่าบักโป่งล่างเนาะ
ครับตัวนั้นบักโป่งล่างครับตัวแรกของเพิ่นเพิ่นขายออกแล้วครับ
<laughs> ตัวแรกบักโป่งล่างตัวที่สองบักกองเหย้า
ครับบักโป่ง
ตัวที่สามเพชรอลังการ
แม่น
เอา
บักโป่งล่างนี่ไปอยู่น้ำเสียโซ่แต่เพิ่นเอาไปแต่โดนแล้วครับ
อ๋อครับผมครับผมเอาเท่าใดพ่อ
ตัวนี้ผมว่าไว้52,000ครับ
เนี่ย
ต่อรองราคากันได้ครับ
เห็นบ่ ขายควายถิ่มอีกแล้วเด้พี่น้องเฮา
เกษตรกรครับผม
ขายควายถิ่มอีกเลยเดี๋ยวเห็นบ่
ก็คือ
เออ
เอาใจเกษตรผู้รับได้ครับผมเพ้ราะว่าทุกมือมันก็ตามราคาขึ้นลงเนาะ
โอ เนาะครับ เพชรอลังการเป็นลูกเงินอุทัยเด้อครับพี่น้องเฮาตอนนี้มันสูงแป170แล้วติ
กลไกตลาด ลูกเงินอุทัยครับ ตอนนี้167 เส้นแล้วครับผม
พุ่นล่ะ ตอนผมไปถ่ายมันยังเป็นบ่าวอยู่นะครับ
วัดเต็มเต็ม60 ครับ นี่เราได้
ครับผม
4-5 ปีแล้ว
เดี๋ยวมือรุ่นผ้าไปเบิ้งมันอีกได้เด้อพ่อ
ครับผมเดี๋ยวเมื่อรุ่นผมจะพาไปเบิ้งเพชรอลังการ
ครับผม
จังสิได้ฮู้ว่าผู้ใดเป็นพ่อของเรา
ครับผมแต่ว่าผมถ่ายลงสองเทียแล้วเพชรอลังการเนี่ย
ครับผม ครับแม่นอยู่ในคลิปเก่ามันอาจจะโดนจักหน้อยเนาะ
คันเป็นแฟนเพจผมต้องฮู้นะครับผม
แม่นครับ
ลูกเงินอุทัยบัดนี้ก็ได้หลานปู่เงินอุทัยในท้องเอา52,000
ครับผม52,000ในส่งให้ฟรี100 กิโลครับ
ยังมีหม่องเว้ากันอยู่บ่
ครับเว้ากันได้นี่คือเก่าครับผม
ครับผม 52,000เนาะ
ครับกับพอเชิดนี่เว้ากันง่ายสบายครับ
โอ้ แม่เราเงาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่เราเงาแล้วนะครับ7 เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
อีกบ่ดนบ่นานครับพี่น้อง ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้แม่ ควายบ้านเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย กล้วยบ้านสายไว้สำหรับพัฒนาครับ
สำหรับพัฒนานะครับพี่น้องเฮาควายบ้านสำหรับพัฒนาเด้อพี่น้องอายุอยู่ประมาณเท่าใดพ่อ
ครับผม เนื้อหนัง อายุอยู่ประมาณ18 เดือนครับ
18 เดือน
แมนครับผม
คันเบิ่งบ่ดีนี่บักเถิก
บักเด็กร้อยนำครับ
บักจี้ลอยนำเลยเด้อดิบักเถิกคุ้มฝูงนี่เบิ่งกันบ่ดีเด้อพี่น้องเฮานี่
ครับ ครับแต่ว่าตอนนี้เล่าว่าท่านขึ้นยักเทียครับ
<coughs> โอ้บ่ทันได้ขึ้นเนาะ
ของเขาครับผม
โอ้ขออภัยเด้อพี่น้องเฮาข้อยังนั่นอยู่นะครับผม บ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าก็พร้อมแล้ว
ครับผมแมนครับ
เห็นเป็นควายบ้านจังซี่โคนเขาเราควายใหญ่เด้อพี่น้องเฮานี่โคนเขาควายใหญ่วงเขาคันซ้อนเด้นี่ นะครับผมโคนเขายังวงเขาซ้อนมีขวัญสองทางดอกหนึ่งหัวหมอทอง ขวัญหาบเงินหาบทองมีกำไลเก่าหน้าหลังเล็บม่นดีดีครับพี่น้อง สูงอยู่ประมาณถึง125บ่พอ
ประมาณ125 ขึ้นครับ
ประมาณเนาะ
ครับผมประมาณ 125
ประมาณ 125พี่น้องเพราะว่าควายบ้านเด้ ควายบ้านแต่ว่าลูกเราเนี่ยสิเป็นสายพัฒนาเฮาไปใส่พอ ใหญ่ๆ
ครับ
แนะนำให้ผสมตัวเด้อพี่น้องโอ้ บ่เซ็นเซอร์หรอกคลิปนี่ ควายบ้าน แนะนำให้ผสมตัวพ
ครับ
ี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งมัน
จะ ผสมง่าย
ผสมง่ายนะครับพี่น้องแล้วมันติดง่ายนะครับก็
ครับ โอกาสติดได้ดีกว่า
แม่นครับผสมโตพอน้ำบ้านเฮาที่มันส่ง สูง150กว่าขึ้นแน่ปราดเปรียว
ครับ แม่นครับ
แน่จักหน้อยเนี่ยนะครับพี่น้องเฮา
เปิดมดลูกเราก่อนเลยครับ
เพื่อเบิกมดลูกอันนี้บ่ได้นี่เด้พี่น้องแต่ว่าคันพี่น้องมักผสมเทียมกะใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมแต่ว่า
แม่นครับ ตัวนี้
เฮาคันอยากแบบนี้จักหน้อยเฮาก็ผสมโต
ครับ
บ่อึดบ่อยากพ่อ
แม่นครับ
ก็คือยังนี่แหล้วเพชรอลังการนี่แม่นบ่ล่ะใส่นี่
ทุกมื้อนี่หลายอยู่ครับ ครับเพชรอลังการนี่เราให้พันธุกรรมดีดีครับคนนิยม
แม่นครับเพชรอลังการกับลูกเงินอุทัยแหม
ครับคนนิยมครับผม
ครับผม เดี๋ยวนี้มันโอ้ยมันสูงแฮงแล้วพ่อเดี๋ยวจักหน่อยเฮาไปเบิ่งมัน
ช่วงนี้นิยม ครับ ไปเบิ่งเลยครับเดี๋ยวมื้อรุ่นที่พาไปเบิ่งคลิปต่อไปครับ
ครับผม พอผมถ่ายลงหลายเที่ยแล้วครับเพชรอลังการนี่ แต่ว่าแม่นี่พ่อเอาเท่าไหร่นี่
แม่นี่เอา 29,000 บาทครับผม
29,000
ครับผม
โอ้
ราคาเกษตรกรครับ
คือส่งพูดเพราะแท้โอ้ย29,000ว่าซั่นพี่น้องเฮา
ครับ ถ้าเอาเป็นครูกับแม่ใหญ่ไปใส่กันก็คุยกันได้คือเก่าครับ
เนี่ย แม่นครับเอาไปนำกันก็ได้พี่น้องเฮา แม่ใหญ่นั่นก็ใส่เพชรอลังการคือกัน7 เดือนว่าแม่นี่เฮาก็
ครับ
ไปใส่พอน้ำบ้านเอาจั่งซี้ก็ง่ายสะดวกดีคือกันพี่น้อง <coughs> เพราะว่าผสมโตเพิ่นก็มีใบให้คือกันบ่พ่อซุมื้อนี่
ซุมื้อนี้ผสมโตเพิ่นก็มีแต่ว่าของเพชรอลังการทันได้มีครับ
บ่มีก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าเฮาขอเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ดอกพี่น้อง
ครับ แม่นต่อไปที่มีทันสมัยไปหน้าครับผม
ครับ แม่นมันก็มีคือกันนะครับพี่น้องเฮา 29,000เนาะพ่อเนาะตัวนี้
ครับผม
ก็คือควายบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ควายบ้านพัฒนาครับ
ลูกเพิ่นสิเป็นสายพัฒนา
แม่นครับ
ถ้าเฮาไปใส่พอดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มันก็สิขยับเกรด F1 ขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้เรายังเป็นควายบ้านแบบ ควายไทยพื้นเมืองนะพี่น้องเฮาเพราะนั้นเฮาก็มันก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะนะครับ 29,000 คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผมโทรมาคุยกันได้ครับ
100 กิโลอิหยังก็ว่ากันไป
แม่นครับผม
25,000ให้จานก่อนหักบ่เนี่ย
25,000เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก่อนแจ้เมียรถครับ
แกเมียรถเนาะใส่รถเก๋งหน่อยคันนี้เมียรถเนาะ
ครับ
<laughs> เอาคุยกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าซ่าผมเด้อพี่น้องเบื้องหน้าเขาก็เบื้องหัวเอาเด้อพี่น้องผมว่าสิท่วงได้ผมมาที่แรกแล้วนะครับ ผมเห็น โค้งหน้าเราก็เห็นหน้าเขา หน้าโค่นเขาควายใหญ่แล้วก็มันเป็นวงมาผมว่าสิท่วงอยู่พ่อเราเพราะว่าแม่นอีหลี ที่แรกผมว่าสิท่วงว่าไอ้เขาดิน มันบ่แม่นนะพี่น้อง
แม่นครับเจ้าไม้ครับ
เจ้าไม้นะครับพี่น้อง เนี่ยไอ้เขาดินไอ้ไม้ไอ้คิงคองเนี่ยมันสิเขาสิเป็นลักษณะจังซี่เนาะพ่อ
ครับแม่นครับ
เขาเอิ้นว่าเขาหยังพ่อ
เอ้าเขาโอ้ย
มันเล่ลงบ่คือมันจังได
มันเป็นเขาบ่เล่ลงเลยครับมันเป็นเขากลาง
เขากลางแต่ว่ามันสิเป็น
ครับแม่นเขา ครับอาจขั้นธนูนะ
นั่นลงแหมมันสิไปหาหูแหม
โอ้ แม่นแม่นครับ
ครับ
คือเจ้าลุงเพชรเนี่ย
ครับแม่นมันสิไปหาหูนะพี่น้องเฮา
ออกลักษณะนี่แหละครับแม่น คือเจ้าไม้เจ้าลุง
ครับผม
เพชรเจ้าไม้นี่เขาที่ลักษณะเดียวกัน
อันนี้ของเจ้าไม้เนาะพ่อ
ครับแม่นครับ
เอกสารมันมีบ่
เอกสารบ่มีเลยครับผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเสียแล้วมันพอดีไฟล่ำไปเถียงเพิ่น
ไฟไหม้เถียงนา
แม่นมันใหม่ของเฟียง
อ๋อ
ลูกหลานเพิ่นละเฮ็ดล่ามมัน
ครับแต่ว่ามันคืออยู่พี่น้องเบิ่งเขามันเด้อพุ่นล่ะ
ครับ
เนี่ยผมให้เบิ่งคักๆผมเห็นที่แล้วผมทวงเลยปาดเขางามแฮงควายตัวนี้
ครับ ก็สามารถตรวจพันธุกรรมได้พุ่นล่ะครับ
เราเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าเขาพุ่นล่ะ สวยงามเลยนะครับ ปีกผีเสื้อมาเต็มวงตาเลยมีขวัญสองทางแล้วก็เอกมงคลดอกหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วที่สำคัญมันหูเด้
ครับ
เนี่ยรูปรวยๆกำไรเก่ามาหน้าหลังเลยครับพี่น้อง
เชื่องครับ
ข้ออ่องเอื้อบึกเผาปลูกโบสามอ่อง เข้ามาเต็มเลยนะครับไฟ มีขวัญพญานางแท่นดอกหนึ่ง
ควายก็ได้11 เดือนนึงเลยครับคุณกวนครับผม
11 เดือน บ่ทันได้พอปี
บ่ทันได้น้องครับแต่ว่าเป็นครับ
โอ้ยบักเถือกตัวนี้
แมนแมนแมนครับ
บักเถือกได้พี่น้องเฮา
สายเสื่องเลยครับนี่
สายเสื่องเลยพอคุ้มฝูงตัวนี้
พอพัน แมนครับผม
สมพ่อมันรอผมว่าสิว่าอยู่มันคือหน้ามันบ่คือควายแม่แหม
รอครับ มักหลายครับเลยจีบเพิ่นมาเลย
ครับผมโอ้เนาะ
เห็นในพันธุกรรมแต่ที่แรกแล้วว่าเพิ่นทับมา
โอ้บักเถือกพี่น้องเฮาลูกเจ้าไม้เด้นี่พี่น้องพุ่นล่ะพุ่นเบิ่ง
ครับเทิงซื้ออยู่กับบ้านเจ้าของครับกล้วยตัวนี้
ครับผมเห็นเขาที่แรกก็ว่าสิท่วงแต่ว่าสิท่วงว่าเขาดิน
<laughs>
ท่วงผิดเด้อพี่น้องเด้อตาเยี่ยวเลยควายตัวนี้พุ่นล่ะ นี่ตาเยี่ยวนะครับพี่น้องเฮาเข้ม รอเข้มเด้อพี่น้องเด้อ สายเสื่องพอพันคุ้มฝูงยังไปได้อีกนะพี่น้องเฮาคัน11
ครับ
เดือนเนี่ย
ครับสูงได้เกือบ130แล้วครับ
ครับผมสูงกว่าแม่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับคุณเพียงเอิกผมนะครับ
ครับผมนี่สูงกว่าแม่นี่ครับพี่น้อง
ผมสูง160
เท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ผมอยากได้ ผมก็เปิดไว้เนาะ
ครับ
พอผมก็คิดว่าห้าเทียมมีผู้มักนำจัก39,000นี่ครับราคาเกษตรกรของเราเลยครับแมนครับผม
39,000 เนาะ โอ้มันงามอยู่เด้พี่น้องเฮา
39,000 บาทต่อรองคุยราคากันได้ถามมักนำกันครับ
ครับผมควายเฮาก็ได้11 เดือนแหม
ครับผม
โอ้มักวงเขาให้พ่อ
สุดยอดครับงามมิลีพันธุกรรมตรวจได้ครับตัวนี้
ครับผมตรวจพันธุกรรมได้เลยเพราะว่าเจ้าของเพิ่นยืนยัน
แมนครับ ยืนยันว่าบอกไม่เลยครับ
มักไม่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเสียแต่ว่าเฮาตรวจพันธุกรรมได้
แมนครับ ครับเพราะว่ามันเป็นกล้วยอยู่กับบ้านมันเห็นอยู่กับบ้านนะครับ
อ๋อครับผม
กล้วยเพิ่นทับอยู่กับบ้านนำ
พ่อก็มักก็เลยจีบมา
มักไปคุ้มจีบหลายเทียแล้วเขาก็ติดตกลงให้
ครับผมเขาก็สิได้กันเลย
ครับ
<laughs> ว่าสักได้แต่ละคือ
โอ้
เอา 39,000
โจ แมนครับ
เปิดไว้แบบหามีผู้มักเลย
เปิดไว้แบบ ครับแบบห้ามมีผู้มักนำ
ครับผม โอ้เนาะ
ก็คุยกันได้คือเขาห้ามมีผู้มักแต่ว่าถ้าว่ามีผู้มักก็จะเก็บไว้แต่เซิง
รอพี่น้องเฮา รูปรอรูปรอเอาไว้ถ้าจับนี่แล้วจับสัตว์แถวนี่เราพี่น้องเฮา
ครับ แม่นคุยแม่ก็หลายดีครับ
โค่นเขาควายใหญ่วงเขางามอีหลีครับตัวนี้ ควายเฮาก็ได้11 เดือนแหม
ครับ
โอ้แสดงว่าสินั่นอยู่พี่น้องเฮา พ่อก็บำรุงจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นควายเถือก
แม่นครับ ถ้ามันยังบ่ทันไปใส่ก็ฝากติดตามนะครับ
แม่นครับแม่นครับเพราะว่าคันบ่ทันไปก็ติดตามด้วยพี่น้อง
ถ้าบ่ทันมีผู้มัก ครับ
คือควายเถือกมาเฮาก็ต้องบำรุงเด้พี่น้องเพราะว่ามัน คันเฮาสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์สายนั่นอีหลีเฮาต้องบำรุงเด้เพราะว่า
ครับแม่นครับ
บ่แม่นว่านั่นเด้ต้องบำรุงแน่แล้วก็ให้เขาพักผ่อน เอา39เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อกันอีกแล้วเนาะพ่อ
ครับผม
อีนางน้อยนั่นก็โอ้เนาะ นับมือมันก็สิใหญ่เนาะพ่อ
ครับ
แต่ว่าโอ้ดูแลสุขภาพแล้วพ่อผมสุขภาพบ่ดีอีหลีตอน
5 เดือน โอ้คือ
5 มื้อแล้วนะครับพี่น้อง ผู้คนก็ไปนี่ในเพจ
ช่วงนี้มันฮ้อนคักครับ
ว่าบ่มีอารมณ์สิไปหาสิแตกติว่าซั่น ไปเม่นในเม่นนะครับผมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็ไปแล้วหลังหามันพ้อโตดี
<laughs> ผู้เพิ่นหยอกเนาะ
พ้อโตงามก็ไปแล้วว่าบังเอิญไปฮอดมันก็บ่ไหวซะนะครับพี่น้อง
<laughs>
ก็ตั้งใจไปหาคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแหละแต่ว่ามันบ่ไหวนะครับ ก็ที่สำคัญไปฮอดก็เป็นถือผู้ว่าถือผู้ฮู้สไตล์นี่ มันเป็น YouTube นำกันเนี่ย ไปดักมันเลยแล้วก็ว่าตลาดควายเนื้อมันสิบ่ไทยว่าซั่น
หนีมาเลยว่าแล้วว่า
หนีเลยจังซี่
<laughs>
ก็มีเด้อพี่น้องเฮา <laughs> เพราะหยังนะครับพี่น้องผมนี่บ่ได้เป็นศัตรูกับไผผมเป็นมิตรกับซุคนนะครับพี่น้องเพราะว่า YouTube นำกันผมทักทาย
ครับ
ยิ้มงามถามไถ่ ทำอาชีพเดียวกันบ่ได้นี่กันครับพี่น้องผมก็มีอาชีพหลักของผมอาชีพหลักผมคือผมรับราชการนะครับ บ่เชื่อถามพ่อเชิดโลด
แม่นครับแม่นแม่น
ผมรับราชการนะครับผมเป็นข้าราชการ4-5ครับปีหน้าผมสิขึ้น6แล้วพี่น้อง เพราะนั้นผมบ่นี่ดอกนะครับพี่น้องอันนี้คือเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเกษตรกรเฮา
ที่สูงขึ้นเรื่อยๆในปีหน้าครับ
ครับผมเพราะนั้น อันใดมันดีผมแนะนำอันใดมันนี่ผมบ่แนะนำครับพี่น้อง เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับผม
อยู่ไสก็ฟาร์ม
ฟาร์มอยู่บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก่อน
0619434598 ครับผม
เอาโอเคครับพี่น้องจังกลับมาพ้อกันใหม่เนาะพ่อเนาะ
พอเชิดคือเขา ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ